ต่อไปเป็นปฏิโลมปุจฉาเปิดหนังสือไปที่หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สันนิษฐานมนาจักเกิดอันดับแรกก็เขียนหัวข้อ ว่าอนาคตไว้ แล้วก็ตามด้วยภูมิที่มนาเกิดได้ก็จะมีกามมีรูปมีอรูป จากนั้นก็มาเขียนหัวข้อเป็นปัจจุบันไว้ เพราะว่าองค์ธรรมทั้งหมดเนี่ยต้องเป็นปัจจุบันเท่านั้น ปัจจุบันนี้มีใครบ้าง มีกี่ขา กี่คน กี่ภูมิที่ถ้าตายแล้วจะไปเกิดในกามที่ถ้าตายแล้วจะไปเกิดในรูปที่ถ้าตายแล้วจะไปเกิดในอรูป แล้วจะเป็นคนที่มีมนาเกิดในอนาคตกาลนั้น คนที่ถ้าตายแล้วจะไปเกิดในกามีสี่ ก็คือกามสองขารูปสองขาอสันสองขาอรูปสองขา ส่วนคนที่ถ้าตายแล้วจะไปเกิดในรูปมีสองก็คือกามสองขารูปสองขา ส่วนคนที่ถ้าตายแล้วจะไปเกิดในอรูปมีสามก็คือกามสองขารูปสองขาอรูปสองขา สี่กามสองรูปสามอรูป นะจำตัวเลขไว้สี่กาม สองรูปสามอรูป ไปกามสี่ หรือสี่ไปกาม ไปรูปสองหรือสองไปรูป ไปอรูปสามหรือสามไปรูป จากนั้นมาดูสังทยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่จักขาจักไม่เกิด ก็ต้องไปดูในฝั่งอนาคตว่าภูมิไหนที่จักขาเกิดไม่ได้ก็จะเห็นอรูปภูมิ แล้วก็ดึงชุดนี้มา ชุดนี้มา สามไปอรูปดึงมาสามไปอรูป สามไปอรูปไปแล้วจะไม่มีจักขาเกิด ก็จะแยกเป็นองค์ธรรมอย่างนี้ว่า ชุดแรก กามรูปขาเกิดไปอรูปแล้วปรินิพพานที่อรูปชุดที่สอง กามรูปสองขาไปอรูปแล้วปรินิพพานที่อรูป ชุดที่สามอรูปสองขาไปอรูปซ้ำแล้วปรินิพพานที่อรูป นะ จะแยกเป็นอย่างนี้ ต่อไปเป็นรายละเอียดกามรูปขาเกิดไปอรูปแล้วปรินิพพานที่อรูปก็คือติหนึ่ง ติหนึ่ง ซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิเจ็ดรูปภูมิเก้าเว้นจตุตฌานภูมิที่จะได้มรรคเบื้องต่ำหมายถึงติหนึ่งที่จะได้มรรคเบื้องต่ำ พอได้แล้วไปเกิดใน อรูปแล้วก็ปรินิพพานที่อรูป ส่วนกามรูปสองขาที่จะไปอรูปองค์ธรรมก็คือผลเสกขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิด และกำลังตายในกามสุคติภูมิเจ็ดรูปภูมิเก้าเว้นจตุตฌานภูมิและจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน ส่วนอรูปสองขาที่จะไปอรูปซ้ำก็ผลเสกขบุคคลสามเช่นกัน ผลเสกขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูป และจะเกิดในอรูปภูมิภูมิใดภูมิหนึ่งอีกเว้นภูมิที่ต่ำกว่าแล้วจะปรินิพพาน องค์ธรรมชุดแรก จบแค่นี้ ต่อไปองค์ธรรมหมวดหลัง ต้องการองค์ธรรมที่จักขาก็จะเกิด ก็ไปดูในฝั่งอนาคต ก็จะเห็นอยู่สองภูมิคือกามกับรูปเป็นภูมิที่จักขาเกิดได้ เราก็ดึงกามสี่มารูปสองมา กามสี่หมายถึงสี่ไปกาม รูปสองก็หมายถึงสองนี้ที่จะไปรูปก็ดึงมางี้ ก็เท่ากับว่า ได้กามรูปหรือได้บุคคล สี่คนนี้ที่จะไปกามบุคคลสองคนนี้ที่จะไปรูป กามกับรูปถ้ามาด้วยกันก็รวมเป็นปัญจะตรงนี้ก็รวมเป็นปัญจะ ตรงนี้ก็รวมเป็นปัญจะต้องมีปีกกาตรงนี้ด้วยนะเป็นปัญจะ ปัญจะสองปัญจะเราก็มารวมให้เป็นปัญจะเดียว ก็เท่ากับว่าปัญจะ ไปปัญจะนั่นเอง ปัญจะสองขาไปปัญจะนี่ปัญจะสองขาไปปัญจะ เดี๋ยวจะมีอสันสองขาอรูปสองขาไปกาม ปัญจะสองขาไปปัญจะถือว่าซ้ำภูมิ บุคคลก็จะได้แก่ปุสีผลเสขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในปัญจโวการภูมิและจะเกิดในปัญจโวการภูมิอีกอสารอรูปสองขา ไปกาม สุหนึ่งติหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอสัญญาสัตตภูมิอรูปภูมิ สองคนนี้ไปกามแน่นอนจึงไม่ต้องมีคำว่าและจะเกิดในกามภูมิ จากนั้นเราจะไปดูวิสัชนากัน อย่างไปรูปสามหรือสามไปรูปเนี่ย ในคู่ที่ผ่านมาเราเจอวิสัชนามาแล้วนะวิสัชนาตายตัว ไปอารูปไม่ใช่ไปรูปนะไปอารูปแล้วปรินิพพานที่ที่อารูป เยอรูปังอุปปชิตวาปรินิพพายิสันติเตสัง ส่วนหมวดหลัง ไปกามด้วยไปรูปด้วย ไป สองภูมิหรือไปปัญจ ก็จะรวบหรือรวม เป็นองค์ธรรม ที่ นอกเหนือไปจาก คนที่ จะไปเกิดในอารูปแล้วปรินิพพานที่นั่น ก็แปลว่ากลุ่มแรกเนี่ยเป็นปัจฉิ กลุ่มแรกเนี่ยเป็นปัจฉิ ไปเกิดแล้วปรินิพพานแน่นอน ส่วนกลุ่มนี้เนี่ยไม่ใช่ปัจฉิ เพราะไปเกิดในกาม เพราะไปเกิดในรูป โดยเฉพาะถ้าไปเกิดในกามแล้วยังไปต่อได้อีก ไปเกิดในรูปไปต่อได้อีกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อยู่ที่โจทย์ หรือคำถามที่กำหนดมา อย่างหมวดหลังเนี่ยกำหนดมาว่า มนาก็จะเกิดจักขาก็จะเกิดก็แปลว่าจะเกิดจะเกิดต่อไปนั่นเอง ส่วนหมวดแรกเนี่ย แม้จะกำหนดเป็นโจทย์มาว่ามนาจะเกิด แต่จักขาจะไม่เกิด จึงได้อารูปเพราะมนาจะเกิดแต่จักขาจะไม่เกิด แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องกำชับด้วยคำว่าแล้วจะปรินิพพานในอรูปภูมิถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าถ้าไม่กำชับหรือกำกับด้วยคำว่า แล้วจะปรินิพพานในอรูปภูมิเนี่ย ถ้าตายจากอรูปภูมิแล้วสามารถไปกามได้อีกเมื่อไปกามได้อีกก็จะมีจักขาเกิดได้อีก เมื่อจักขาเกิดได้อีกก็จะไม่ตรงกับโจทย์ประเด็นนี้ ดังนั้นประเด็นนี้จึงต้องกำชับด้วยคำว่าและจะเกิดหรือแล้วจะเกิดใน แล้วจะปรินิพพานแล้วจะปรินิพพานในอรูปภูมิ ดังนั้นองค์ธรรมหมวดหลังถือได้ว่าเป็นองค์ธรรมที่นอกเหนือไปจากหรือเหลือจาก หมวดแรกทั้งหมดก็จะมารวมเป็นวิสัชนารวมว่าอิตเรสังเตสัง ถ้าเราจะสังเกตก็ให้สังเกตว่าถ้าไปกามไปรูป โดยเฉพาะถ้าไปกามอย่างเดียวก็อิตเรสังเตสัง ไปกามกับรูปก็อิตเรสังเตสัง แต่ถ้าไปรูปอย่างเดียว ก็จะเยรูปาวจรังอุปปชิตวาปรินิพพายิสันติเตสังอันนี้เป็นข้อสังเกตไว้นะ จากนั้นเราก็จะมาอ่านพร้อมกัน คู่นี้เป็นปฏิโลมปุจฉาของมนาจักขา ยังเป็นอนุโลมในอยู่ ยัสสะวาปนะมะนายตนังอุปาชิสติตัสสะจักขายตนังอุปัชชิสติติหรือว่ามนายตนะจะเกิดแก่บุคคลใดจักขายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหมวิสัชนา เยอรูปังอุปปัชชิตวาปรินิพพายิสันติเตสัง มนายตนังอุปัชชิสติโนจเตสังจักขายตนังอุปัชชิสติ อิตเรสังเตสังมนายตนันจะอุปัชชิสติจักขายตนันจะอุปัชชิสติ บุคคลเหล่าใดจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพานบุคคลเหล่านั้น มนายตนะจะเกิดแต่จักขายตนะจะไม่เกิดแก่บุคคลเหล่านั้น บุคคลที่นอกจากนั้น มนายตนะก็จะเกิดจักขายตนะก็จะเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิเจ็ดรูปภูมิเก้าเว้นจตุตฌานภูมิ ที่จะได้มรรคเบื้องต่ำและจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน ผลเสกาบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามสุคติภูมิเจ็ดรูปภูมิเก้าเว้นจตุตฌานภูมิ และจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพานผลเสกาบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตาย ในอรูปภูมิและจะเกิดในอรูปภูมิภูมิใดภูมิหนึ่งอีกเว้นภูมิที่ต่ำกว่า แล้วจะปรินิพพาน และ ปุถุชนสี่ผลเสกาบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในปัญจโวการภูมิ และจะเกิดในปัญจโวการภูมิอีก สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งติเหตุกะปุถุชนหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอสัญญาสัตตภูมิอรูปภูมิ องค์ธรรมของสันทยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น